ใครที่กำลังมองหาร้านเติม Robux และกด gift gamepass ได้ราคาถูกนะครับ ผมขอแนะนำนี่เลยนะครับ kawiP Shop มีบริการรับเติม Robux แท้และมีบริการกด gamepass map ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits Anime Adventure Blue Lock Rival นะครับ และยังมีบริการฟาร์ม map ต่างๆอีกด้วยนะครับ ใครที่สนใจนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ
โอ้โหโอ้ยมากันไวมากมากันไวมาก มาตอนแรกเหมือนพี่อยากเปิดนะตอนนี้พี่เริ่มไม่อยากเปิดละโหโห โอ้แชทมากันไวมาก โห โอ้โห แชทมากันรัวมากโอ้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับแป๊บนึงนะแป๊บนึงใจเย็นใจเย็นนะใจเย็นโอ้โหโอ้โหแชท โห ตอนแรกผมพูดจริงๆตอนแรกผมไม่กล้าเปิดนะโอ้โหโอ้โห อ่ะเดี๋ยวสักนิดนึงสักนิดนึงสักเปิดไม่บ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 ิด เฮ้ยใจเย็นนะใจเย็นนะทุกคนโอ้โห ผมไม่คิดว่าจะมากันเร็วขนาดนี้โอ้โหตกใจเลยเมื่อกี้ <laughs> นะโอเคเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง นี่ลีลานะอะไร50เลยเหรอเดี๋ยว50เลยเหรอ แป๊บนึงเดี๋ยวผมเปิดไมค์ดิสกัน ฮัลโหล คนดูพอกัน 50อ่ะเพิ่งเปิดไลฟ์อ่ะ
โอ้โห ฮะ
55แล้ว
ใช่เหรอ
แชทเป็นไฟเลยตอนนี้
เฮ้ยคนดูเยอะจังอ่ะ
ฮะ อ๋อตกใจเสียง donate bug เยอะมีคนโด โอ้ทุกคนโอ้55ตั้งแต่เปิดไลฟ์โอ้โห
ไม่ใช่
เก็บไลน์นี้ไหมเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่อ่านแชทไม่ทัน เก็บไลน์นี้ครับไลน์นี้เก็บไลน์นี้เก็บ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง เฮ้ยแล้วมากันเยอะแยะเลยโอ้โห เริ่มไม่อยากเปิดละเขินนะเนี่ย
เฮ้ยนี่รับไม่ได้
<laughs>
มากันโคตรน่ากลัวเลยอยู่ดี50คน นี่เป็นครั้งแรกเลยเนี่ย FT โอ้โหคือรออะไรกันขนาดนั้นอ่ะเดี๋ยว4 โมง4 โมงเปิด4 โมงเปิด <laughs> 4 โมงเปิด 4 โมงเปิด4
บิดบิด
โมงเปิดให้แบบว่า4 โมงนะเปิดเลยเหรอ เปิดเลยครับ
บิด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 
บิดไว้
อ่ะฮะ ผมไม่คิดว่าคนจะเยอะขนาดนี้นะเนี่ยเอาจริงๆ
ไอ้ยก็อีหมดตรงไหนอะ
บีพี่
เบียร์แต่พี่มีแค่ท่าเนี่ย
<laughs>
<laughs>
ไม่เปิดเลยเหรอ โหทุกคนน่ากลัวคนดูผมไม่คิดว่าคนจะรอขนาดนี้ผมคิดว่าคนดูคงหลักสิบ คือแค่เริ่มแค่ผมเปิดไลฟ์มาก็50กว่าคนแล้วว่าลีลาเอามา
ได้ทางเพียง เอ้ยที่ขอเป็นโกนหน่อยทีอ๋อ
ฮะ
เปิดเลยนะ
พี่จะลองเป็นโกนหน่อย
นั่นเดี๋ยวไปนึง เอามาเดี๋ยวผมปิดเสียงเพื่อนหน่อยนึง เปิดเลยนะ แป๊บนึงนะแป๊บนึง เปิดเลยก็ได้เปิดเลยก็ได้มา ไม่ช้าแล้วไม่ช้าแล้ว หาไม่เจอ เอ้า แห่ แห่ทุกคนคือผมไม่ชินมุมกล้องนะ แป๊บหนึ่ง แห่แป๊บหนึ่งคือเว็บแคมผมติด แป๊บหนึ่งนะ
あらあら。
โอ้ย
โดมือกี้ไม่เด้ง
อ้าว แป๊บหนึ่ง ผมขอเซตกล้องให้มันเห็นเต็มหน้า เห็นไหมอ่ะคือสายหูฟังผมตึงอ่ะ แป๊บนึงนะคือสายหูฟังผมตึงอ่ะ ผมขอแป๊บนึงแต่ผมดูไลน์ในโทรศัพท์ก่อน โอ้โห อวยกันนะ ทิชู แป๊บนึงนะคือแชทไหลมากทุกคนแป๊บนึงเดี๋ยวผมขอดูคือสายหูฟังผมมันสั้นเนี่ยเดี๋ยวผมขอดูคือผมดูในไลน์อ่านว่าสายกล้องประมาณไหน โอเคหนมนะหนมนะ เดี๋ยวผมกดกล้องลง อ่ะได้เนาะ เออประมาณนี้ได้อยู่แหละ อีโมดอันนี้มาจากตรงไอโกลัสตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้ ตรงนี้ โกลัสตรงนี้อยู่ตรงแพ็คอันนี้นะครับเนี่ยไออันเนี้ยใช้50เหรียญนะครับ โอเคแล้วหนึ่งพี่ขอดูในไลฟ์หนึ่งว่ากล้องต่ำปะ เขินนะเนี่ยคนดูเยอะเนี่ยคือพี่ไม่คิดว่าคนดูจะเยอะขนาดนี้ตอนแรกพี่คิดว่าคนดูคงแบบ20-30ดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับเดี๋ยวขอพี่เซตเรื่องกล้องมานึงพี่ยังไม่ได้เซตเรื่องกล้องเหมือนกัน อ่ะถ้าพี่เล่นเกมมันอยู่ประมาณนี้เนาะแป๊บนึงนะ พี่ขอดูในไอ้นี่แป๊บ ถอดแว่นเหรอ ผมไดอ๋อคุณไดที่โดนเพื่อนผมตบลงยิบตกลง30M นะจำได้จำได้จำได้ ไม่ต้องเขินครับเราจะถอดแว่นเหรอ ถอดแว่น เดี๋ยวนึงนะถอดแว่นนะครับได้ได้อ่ะมีคนขอเยอะ โลเห็นไหมอ่ะ แป๊บนึง เอ้ย คือกล้องผมคือจอผมสูงไง คือพี่ถ้าพี่ไม่ใส่แว่นพี่มองไม่เห็นเลยระยะไกล ติ่มจัดโอ้โหโอ้โหแชท ยิ้มเหรอปกติพี่ไม่ค่อยยิ้มเลย <laughs> ถ้าเขินปกติพี่ไม่ค่อยยิ้มด้วยดิ นั่นแหละ โอ้ผมไม่คิดว่าคนดูจะเยอะขนาดนี้เนี่ยนะ ถอดแล้วรอจัดเลยพี่มีแต่คนพูดเหมือนกันนะว่าถอดแว่นแล้วดูดีกว่า จะลืม29.9ตอนไหนไม่มีทางไม่มีทางในนี้สุดท้ายคนดูพุ่งไปแสนโอ้โหเวอร์เวอร์เวอร์เยอะจัดจริง ผมเชื่อ พี่แอคใส่กล้องหน่อยแอคยังไงอะ แป๊บนึงนะ มาหันหลังฮะ พี่ได้ตัวละครใหม่ยังครับอีกาโกริเหรอถ้าใช่ถ้าอีกาโกริก็ใช่เอาเพื่อนพี่มาเปิดด้วยดิได้เดี๋ยวพี่เปิดถูกฟังในดิสเฮ้ยมีคนบอกว่าเอาเพื่อนในดิสมาเปิดด้วยอะใครจะมาบอก
ไม่เปิดครับ
<laughs>
ไม่เปิดครับ
ไม่มีกล่อง
เอ้ย
มีกล้องแต่ไม่เปิดครับนะอ้วนเกินไม่อยากเปิด
โอ้โห น้ำหนึ่งเอาแชทไลฟ์สดไว้ทางขวา ตายตาหลับแล้วครับเฉยเลย คือประเด็นคืออีกจอหนึ่งพี่มันอยู่ไกลเลย โอเคนั่นแหละไม่มีอะไรมาตอบคำถาม Q&A เดี๋ยวพี่ย้ายแป๊บ ไฟดับ ดูคนแรกครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เฮ้ยไม่จำเป็นไม่40,000เปิดหน้าเพื่อนนะเขาบอกมีคนบอกอ่ะ40,000 sub เปิดหน้าเพื่อน
โอ้ ขอร้านนึงได้ปะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคือประเด็นคือไฟติดติดดับดับ น้องน่าจะร้อนเกินนิดนึงขอไปปิดไฟแป๊บนึง
เดี๋ยวรอด้วยที
เดี๋ยวผมมาแป๊บนึง
เดี๋ยวไอตัวขี้โกงนะ
โอ้ตัวอื่นขี้โกงกว่าเยอะพี่
<laughs> อ๋อ อ๋อยังตัวคือไม่หยุดไปที
<laughs>
โอเคมาแล้วมาแล้วมีผมไฟมันกระพริบ
โอ้โห
โอเค
เดี๋ยวเราขี้โกงไป
ได้เนาะโอเค พี่อายุเท่าไหร่ครับอายุ18ครับผม18ปี ติ่มอยู่ เดี๋ยว ถึงเวลาเรามานั่งตอบคอมเมนต์กันดีกว่าเอ้ยเรามานั่งตอบ Q&A กันดีกว่าทุกคน แป๊บนึงนะ ถ้ากล้องมันไม่ค่อยเห็นพี่บอกได้นะพี่ก็ไม่ได้ดู <laughs> มา ผมไม่คิดว่าคนดูจะเยอะขนาดนี้นะ ให้ปิดไมค์ในดิสเปล่า
ฮะ
อุ้ย
ได้หมดอ่ะ พี่แป๊บนึงนะคืออีกจอหนึ่งพี่คอมเมนต์ไม่อยู่ไป พี่อยู่จังหวัดอะไรอยู่จังหวัดปทุมธานีครับปทุมธานีปทุมธาเนียน พี่ใช้การ์ดจออะไรครับใช้ไอ ลืม RTX 3080ครับผมโอเค TI มาเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่ขอเซตกล้องแป๊บนึงนะ
เนี่ย
เอ้ยเซตไลฟ์แป๊บนึงพี่ไม่ได้เซตไว้เพราะว่า แป๊บนึงนะ
อุ้ย
โอเคเดี๋ยวเอาเป็นอันนี้ก็ได้ อันนี้แล้วกันนะครับแป๊บนึงนะ
ในไลน์ก็ชัดอยู่นะ
ไอข้อความใช่ปะเห็นเนาะ
แต่ก็นิดนึง
ก็นิดนึงอยู่แล้วแหละ อ่ะเนี่ยบึมบัมเลยชัดๆเลย ชัดแน่นอนอันนี้
เอ้าวิ่งไม่ได้เอ้า
มา จะเล่นกับผมไหมเนี่ยเล่นเดี๋ยวหลังจากไอตอบคำถาม Q&A เสร็จเดี๋ยวอยากเห็นหน้าเพื่อนพี่ครับ มีคนขออ่ะ
<laughs> ติ่มจัดแต่ละคน
โอ้ก็เดี๋ยวเพื่อนพี่เขาไม่สะดวกใจเปิดนะก็ตามนั้นนะไปนะพี่เคยซื้อของอะไรแพงสุดกี่บาทก็น่าจะคอมไอที่ใช้อยู่ตอนนี้แหละครับคอม ที่ซื้ออยู่ตอนนี้ กี่บาทด้วยเหรอถ้ารวมอัปเกรดตอนนี้ก็เกือบ ถ้าแค่ตัวคอมนะตัว เคสอะนะครับก็ประมาณ 50,000 60,000 กว่าบาทนะครับ พี่จะเพย์พี่จะอ่านคำถามหนึ่งเลยเดี๋ยวพี่จะมาอ่านในเมนต์นะเพราะว่าเยอะนะครับ โอเค อยากเล่นนะครับพี่เดี๋ยวรอกันนี่ไงหน้าพี่ชัดพี่คือพี่อ่านคอมเมนต์ในโทรศัพท์ด้วยไง เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่อยากไฟไปนะโอเค กล้องมันต่ำไปเอ้กล้องมันในนี่หรือเปล่า แล้วพี่แล้วนางหยีจะ rework จริงไหมครับนางหยี rework มันไม่มีข่าวเลยครับมันยังไม่มีข่าวอะไรเลยพี่สูงเท่าไหร่สูงล่าสุดที่วัดตอนปีที่แล้วก็172ครับ พี่อยู่ตำบลอะไร ประชาธิปัตย์หรือเปล่าน่าจะใช่ตำบลประชาธิปัตย์ผมไม่ชัวร์ว่ามันทันไอธัญญาหรือประชาธิปัตย์น่า จะตำบลประชาธิปัตย์นะครับโอเคแป๊บนึงนะพี่ขอตอบคำถามอันนี้นะครับพี่ชอบเล่นเกมอะไรสุดแล้วมากอะไรที่สุดหรือ map อะไรมากที่สุด ถ้าชอบเล่นเกมเหรอจริงๆพี่ช่วงนี้พี่เล่นไปเรื่อยแต่ถามว่าถ้าชอบอะไรก็คง RV นะครับเพราะว่าเล่นเยอะที่สุดแล้วล่ะนะครับแล้วก็ถ้าถามว่า map อะไรมากที่สุด map ตอนนี้พี่เล่นไปเรื่อยเปื่อยเลยเดี๋ยวพี่เปิดให้ดู คือ map ใน Roblox พี่เล่นไปเรื่อยตอนเนี้ยพี่เล่นแบบแนวแบบว่าเนี่ย Blue Lock Rival ใช่ไหมแล้วก็มี Haikyuu มีแบบเนี่ยอะไรพวกนั้นอะบาสเกตบอลอะไรเงี้ย
ที่เขาเสมอ
เดี๋ยวนี้เล่นแต่แนวกีฬาครับ
ที่เขาเสมอที่เขาเสมอ
พี่อยู่ตำบลน่าจะ
เสมอ
อย่าเปิดอันตีอย่าเปิดอันตี
ประชาธิปัตย์นะ ถ้าพี่จำไม่ผิดนะครับ
ผมต้องใช้ลิน
พี่ไม่ชัวร์ว่าระหว่างประชาธิปัตย์กับตัวไอ้ธัญบุรีคือไหนนะแต่น่าจะประชาธิปัตย์นะพี่ก็ลืมไปละ
เปล่า ไม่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 
นะครับสวัสดีครับสวัสดีคนดูคนใหม่ด้วยนะครับพี่อายุเท่าไหร่แล้วครับก็18นะครับ พี่ชอบตัวละครในอนิเมะ อะไรเอ๊ะพี่ชอบตัวละครอะไรในอนิเมะมากที่สุดครับแน่นอนครับคุรุมิ โอ้โหแค่ปกก็รู้แหละ
เดี๋ยว
เนี่ยโอ้โหเจ๊ของเราเจ๊คุรุมินะครับ very good นะครับไม่เชื่อก็ดูเดี๋ยวผมเหยียบเว็บแคมให้ดู เนี่ย คุรุมิเต็มตู้เลย นะครับก็นะชอบคุรุมิมากที่สุดครับผม
มา
โอเค
ที่ขอบอลเลย
คือพี่อ่านคอมเมนต์ในโทรศัพท์ด้วยนะนี่ผมเปิดให้ดู คือพี่มีพ
อ้าวี่
อ่านอีกอันหนึ่งด้วยแล้วก็อ่านในนี้ด้วย แป๊บนึงนะคือพี่กำลังไล่ย้อนอยู่ตอนแรกๆ
มันบอกว่ามันคูลดาวน์
ขอบคุณครับขอบคุณคุณซันฟลาเวอร์ด้วยนะครับ
อ๋อใช่เพราะผมเพิ่งเปิดมาไง
โอ้ตอนแรกไม่คิดว่าคนดูจะเยอะ
เนี่ย
อ๋อ
ขนาดนี้นะ มาดูกันน่ากลัวมากเลย แป๊บนึงนะคือพี่อันนี้ไม่เกี่ยวกับคลิปนี้ผมบอกอ๋อโอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับคือพี่เข้าใจอยู่เพราะว่าพี่ทำคลิปดึกบ่อยมากช่วงหนึ่งนะครับหนักอันนี้ก็จริงนะครับเพราะว่าพี่เป็นคนนอนดึกตื่นเช้าด้วยนะครับก็
โอ้โน รอ
ขอบคุณครับสำหรับคุณ โทโมคาโลแน่โอ้โหถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ
เรียบร้อยจบเฮ้ย
พี่ชอบดูอนิเมะเรื่องอะไรสุดเด็ดอะไรครับผมพี่ทำคลิปแนวสลับกันได้ไหมเช่นคลิปนึงเปิดหน้าอีกคลิปนึงไม่เปิดสลับกันผมว่าดีกว่านะความคิดส่วนตัวโอเคก็อันนี้พี่คิดอยู่คือไม่รู้ดิพี่ไม่รู้ว่าพี่จะ เขาเรียกอะไรนะ จะเอาหน้าตัวเองมาใส่ตอนไหนตรงไหนดีกว่านะครับในของตอนทำคลิปนะ
ก็หน้าปกไง
โอ้โหหน้าปกอันแบบใหญ่ๆเหมือนพวกมิสเตอร์บีเลยนะ
เออ
RV พี่ชื่ออะไรไบอีโวเลยครับแบบภาษาไทยแบบเนี่ยทุกคนคนที่ถามนะครับเนี่ยพี่เขียนเงี้ยเนี่ยตรงๆแบบนี้เลยไบอีโวแบบ ภาษาไทยอ่ะไบอีโวสั้นๆนั่นแหละชื่อ RV ผมนะครับ โอเคพี่ชอบทำอะไรเวลาว่างครับเล่นเกม
พี่สงสัยท่าหนึ่งอะ
คือ ทั้งชีวิตพี่
ถ้า ถ้า
คือตอนนี้ทั้งชีวิตพี่ตอนนี้มีแต่ เล่นเกมกินนอน ตอนนี้นะเพราะยังไม่ได้เปิดเทอมด้วยแล้วปิดเทอมอยู่นะแป๊บนึงนะอยู่ดีหายโอเค นะครับก็มีเล่นเกมกินนอนนะครับพี่ชอบกินอะไรพี่ชอบกินอาหารอะไรปกติก็ มาม่ากับไก่ทอด <laughs> แล้วก็ไอ้กะเพราหมูกรอบนั่นแหละนะครับตอนนี้พี่อายุเท่าไหร่อายุ18ครับผม พี่สูงเท่าไหร่พี่สูง100ที่วัดเมื่อตอนเดือนพฤศจิกปีที่แล้วนะครับก็คือสูง172นะครับ พี่ยื่นพอร์ตเข้ามหาลัยไหนพี่ยื่นแค่ม.เดียวครับพระจอมเกล้าพระนครเหนือนะครับ อยากให้บูลอมีการแลกตัวละครก็รอดูนะในพวกนี้นะแต่ผมคิดว่าน่าจะยากอยู่นะครับฮะเดี๋ยวไอ้คอมเมนต์ล่าสุดนี้จะแตกแล้วนี่อะไรเนี่ย นะครับโอเคพี่ส่วนสูงเนี่ยมีคำถามส่วนสูงเท่าไหร่ตอนนี้ก็ที่วัดเมื่อปีที่แล้วนะครับตอนเดือนพฤศจิก็172นะพี่น้ำหนักเท่าไหร่น้ำหนักนี่พี่ไม่ได้ชั่งเลยฮะน่าจะ67มั้ง นะครับ คลิปแรกที่พี่ทำพี่เขินไหมแบบการพูดคนเดียวหน้าคอมผมประสบปัญหานี้อยู่อ๋อน้องกำลังหัดทำ content creator อะไรอย่างงี้เนาะก็เอาจริงๆคลิปแรก พี่ก็เขินอยู่นะครับแต่ว่า พี่รู้สึกว่าก็ทำไปเถอะคือตอนแรกอ่ะคือพี่ทำใช่ไหมทำคลิปอ่ะพี่ทำแบบว่าพี่ทำเหมือนเพราะว่าพี่แค่เล่นเกมไปวันๆใช่ป่ะแล้วพี่ก็แบบว่าพี่ก็แค่มีคลิปพวกพี่ชอบอัดคลิปไฮไลท์อะไรในเครื่องไว้เยอะๆใช่ไหมและทีเนี้ยเหมือนกับว่าพอพี่ อัดไฮไลท์ไปเยอะปุ๊บพี่ก็ไม่รู้จะไปทำไหนพี่ก็เลยเอามาทำลง YouTube อะไรเงี้ยนะครับแล้วก็เป็นถึงจนถึงทุกวันนี้แหละนะครับ ก็พี่พอเข้าใจอยู่นะอะไรแบบนี้นะแต่ว่าทำในสิ่งที่เราชอบครับเชื่อพี่ มันดีนะครับ เดี๋ยวพี่ตอบคนนี้ก่อนนะแล้วเดี๋ยวพี่ไปอ่านคอมเมนต์นะครับ พี่ชอบอะไรระหว่างโค้กเป๊ปซี่โค้กครับผม พี่ชอบอนิเมะเรื่องอะไรเดทอะไรครับผมเดทอะไรสุดสุดใจถ้าถามว่าอะไรชอบที่สุดก็คงเดทอะไรนะเพราะว่าเต็มตู้เลยนะคุณลูมีอยู่ข้างหลังเต็มเลย <laughs> ชอบตัวละครในอนิเมะชอบอะไรตัวอ๋อชอบตัวละครอะไรในอนิเมะนั้นผมมึนนะครับก็คุรุมิเนี่ยแหละเนี่ยตัวเบ้งๆเลยเต็มตู้เลย แล้วก็คำถามสุดท้ายพี่ดูไรเดอร์ไหมเจ้ากูเล่นถามว่าเดี๋ยวสักครู่ไรเดอร์นี่คือมาไรเดอร์เหรอถ้ามาไรเดอร์ เคยดูเมื่อตอนเด็กครับตอนนี้ไม่ได้ดูแล้วนะ แต่ถ้าไรเดอร์มันมีหนังด้วยใช่ไหมเหมือนผมไป search อยู่นะครับแต่ว่าถ้าเป็นหนังก็ไม่ได้ดูเลยยิ่งหนังยิ่งหนักเลยนะ มีแผนจะลง TikTok ไหมก็ถ้าสมมติมันมีคอนเทนต์อะไรก็กะจะลงในคอนแบบใน TikTok เพราะว่าปกติ TikTok เนี่ยมันจะเป็นพวก short เป็นหลักเนาะ คือพี่ไม่ค่อยได้หันมองกล้องเพราะพี่หันมองจอขวา <laughs> นะครับ เวลาพี่ตัดคลิปพี่จ้างคนตัดหรือตัดเองครับแล้วพี่ใช้ระบบ NAS ไหม NAS มันคือระบบอะไรเอ่ยคือพี่ไม่รู้คือถ้าถามว่าพี่ตัดต่อคือพี่เนี่ยนะครับก็คือคนอัดคอนเทนต์ใช่ไหมแล้วพี่ก็ตัดเองปกคลิปพี่ก็ทำเอง ไอคนคิดคอนเทนต์ก็พี่เองนะครับก็คือทุกอย่างจบที่พี่เลยนะครับไม่ได้มีอะไรของเราไม่ได้มีคนช่วยอะไรนะครับ โอเคนะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับที่มาถามนะ ต่อไปพี่อันนี้น่าจะคำว่าพี่แหละนะครับดอเด็กกับพอพานใช่ป่าวะผมก็ใช้คีย์บอร์ดใส่ไว้นี่นะเออใช่โอเค นะครับก็คือพี่ชอบตัวละครอะไรสุดในบูล็อกจริงๆตอบยากเลยไม่นาหงีก็ไกเซอร์นะครับนาหงีกับไกเซอร์นี่คือสองตัวที่ชอบที่สุด พี่ชอบเฟรมล็อกไหมเฟรมล็อกคืออะไรอ่ะ พี่ขอหาไปนะ <laughs> มันคืออะไร อ๋อเป็นเหมือนเป็นตัวละครบูล็อกที่เป็น คู่แนวอย่างนั้นเหรอพี่เฉยๆนะพี่ไม่ได้ติดอะไรนะมันแล้วแต่ความชอบของคนนะ พี่ชอบกินเต่าตัวเองไหม <laughs> ข้อนี้มาแปลกจริง ใครถามด้วยเราอยู่เนี่ย นี่ไงอยู่จริงด้วย อันนี้แปลกอันนี้ถาม <laughs> ดีครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับ ขออนุญาตไม่ตอบนะข้อสุดท้ายนะก็ไม่ได้ชอบนะ ใครจะชอบก่อนนะครับ โอเคหนึ่งนะพี่เริ่มเล่นเกมจริงจังตั้งแต่เมื่อไหร่ครับป.4 นะป.5 ป.5 คือจริงจังจริงๆแต่ว่าป.4 คือเพิ่งเริ่มหัดเข้าวงการเกมอะไรแบบนี้นะครับ พี่ตัดผมทรงอะไรครับ อันนี้พี่ตัด drop cut นะแต่ว่าคือพี่อ่ะจะไว้ตอนแรกอะพี่ตัดแต่รองทรงสูงใช่ไหมแล้วทีเนี้ยเหมือนกับว่า พี่รู้สึกอยากลองอะไรใหม่ๆนะครับลองเปลี่ยนตัวเองดูอันนี้คือพี่ไม่ได้ตัดผมเลยนะ เนี่ยคือไม่ได้ตัดเลยนะดูดิข้างหลังยาวมากนะครับคือพี่กะจะย้ายไปไว้คอมมานะครับทรงผมคอมมานะครับก็เลยเปลี่ยนจากรองทรงสูงไปไว้คอมมาก็คือต้องเนี่ยต้องทิ้งผมไว้ยาวๆนะครับจริงๆตอนแรกพี่คิดว่ามันจะดูไม่เรียบร้อยกว่านี้ก็โอเคอยู่ ฟังแต่เสียงนึกว่าจะอ้วนแต่ไม่โอ้โหก็อ้วนนะพี่ว่าพี่อ้วนอยู่นะ นะครับ67ก็พี่ว่าก็น้ำหนักก็ใช้ได้อยู่นะ ดูทุกจอคอแทบหักจริงก็พี่ดู3อย่างอะเนี่ยโทรศัพท์ก็จอข้างแล้วก็จอหลัก พี่มีไอดอลเป็นใครไอดอลเนี่ยเอาจริงๆตอบยากว่าไอดอลเป็นใครเพราะว่าปกติพี่ก็ทำเพราะพี่แค่อยากทำเฉยๆนะแต่ว่าถ้าถามว่ามีไอดอลเป็นใครเนี่ยผมพี่คงให้เป็น Thanks for watching กับตัวของพี่คชานะครับ พี่ Thanks for watching กับพี่คชานะเป็น2คนที่ผมนับถือเลยนะเพราะว่าแบบถ้าใครที่มาทำ YouTube เนี่ยจะรู้เลยว่าการทำคอนเทนต์ใช่ไหม เวลาที่เราทำเนี่ยนะครับแบบว่าสมมุติว่าเราเขาเรียกอะไรเราทำแบบนึงอย่างพี่เงี้ยถ้าพี่ทำ Blue Lock Rival ใช่ปะแล้วพี่แบบลงแต่ Blue Lock Rival แล้วอยู่ดีพี่ย้ายไปลงเกมอื่นเนี่ยยอดวิวมันจะตกแต่แบบว่า Thanks for watching อะไรแบบเนี้ยหรือแบบพี่คชาเงี้ยคือเขาทำแบบเป็น content creator แนวที่แบบไปได้หลายแบบอะไรเงี้ยแล้วแบบพี่ค่อนข้างนับถือเขาเลยนะแบบพี่เอกก็เหมือนกันพี่เอกก็เหมือนกันนะแบบเล่นเกมเป็นชั่วโมงมีคนดูตลอดอะไรเงี้ยโคตรสุดคนแบบนั้น นะครับ ประมาณนี้ เกมแรกที่พี่ติดคืออะไรครับ RV เกมแรกเลยที่พี่พาพี่วงการเข้าแบบว่าเข้าพวกวงการเกมอะไรแบบเนี้ยคือ RV พี่คิดดูว่าพี่จะย้ายกล้องมาฝั่งนี้แต่ว่ามันจะเห็น ช่างมาเถอะไว้ตรงนี้แหละนะครับพี่ก็อาจจะหันข้างบ่อยหน่อย คือพี่ไม่ได้ตั้งใจจะหันข้างนะ <laughs> คืออย่างที่บอกว่ามันเยอะ พี่อยู่จังหวัดอะไรครับปทุมธานีนะครับคนนี้ พี่อายุเท่าไหร่อายุ18ครับผมพี่อายุเท่าไหร่อายุ18ครับพี่เบียวถ้าถามเดี๋ยวนะพี่เบียวถ้าถามว่าเบียวเหรอเบียวคงเป็น Blue Lock Blue Lock <laughs> กับ ไอก็ Blue Lock นั่นแหละ ไหนมากที่สุดต้องใช้นะครับก็คงเป็น Blue Lock ถ้าถามว่าเบียวนะแบบว่า ถ้าเลือกได้อยากมีชีวิตแบบไหนถ้าถามว่าอยากมีชีวิตแบบไหนพี่คงบอกว่าชีวิตที่ แบบว่ามีเงินใช้อ่ะนะแบบว่าไม่ต้องเหนื่อยอะไรมากนะแบบพี่อาจจะทำแบบเขาเรียกอะไรมีเงินแบบไม่ต้องให้มากังวลอะไรแบบนี้นะชีวิตแบบนั้นนะแบบว่าเรื่องเงินไม่ติดอะไรเลย เรื่องเงินนี่สำคัญนะ <laughs> ในชีวิตจริง โอเค พี่ชื่ออะไร พี่ชื่อเอ้ยพี่ชื่ออ๋อโอเคขอน้องพี่เคียพี่อ่านผิดนะครับพี่ชื่ออะไรอายุเท่าไหร่พี่ชื่อใบนะครับอายุ18นะครับพี่ทำ YouTube ตั้งแต่ตอนไหน ตอบยากเลย น่าจะประมาณ2ปีที่แล้วนะครับ ประมาณนั้นพี่ก็จำเลขไม่ได้จำปีไม่ได้นะพี่มีเป้าหมายกี่ซับจริงๆพี่กะทำเรื่อยๆแต่ว่าถ้าหวังจริงๆคงหวัง100,000นะครับคือไม่รู้จะไปถึงไหมแต่ว่าคิดว่าได้แหละ นะครับพี่มีแฟนหรือยังยังไม่มีครับผมยังไม่มีนะ ถ้าพี่ขึ้นมหาลัยแล้วพี่จะยังทำ YouTube ต่ออยู่ไหมครับ ก็ทำนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าจะได้มีโอกาสได้ทำแบบเหมือนตอนนี้ไหมนะครับที่แบบว่าเขาเรียกอะไรหลังจากเกมอัปเดตเนี่ยนะครับก็คือทำให้เลยนะครับอาจจะเป็นเหลือแค่วันเสาร์อาทิตย์หรืออะไรแบบนี้นะครับก็ไม่ชัวร์นะในเรื่องของตรงนี้นะครับต้องรอดูในอนาคตนะว่าจะยังไงนะครับแต่ว่าก็ยังทำเหมือนเดิมนะครับคงทำเหมือนเดิมแต่ว่าอาจจะไม่ได้คลิปอาจจะอย่างที่บอกไปนะอาจจะไม่ได้ถี่แบบตอนนี้นะครับ พี่มีแผนที่จะกลับไปเล่น Blox Fruits ไหมไม่มีนะครับเพราะว่า พี่รู้สึกว่าแบบมันไม่น่าเล่นแล้วนั่นเองนะครับพี่รู้สึกมันน่าเบื่อ นะครับ พี่คิดว่า Blue Lock Rival จะเป็นเกมตายไหมพี่คิดว่าตอนนี้คงยากนะครับแต่ว่าถ้าสมมุติว่าระบบ Pay to Win เข้ามาเนี่ยพี่ว่าคงไม่นานนะเพราะว่า นั่นแหละนะ Pay to Win มันไม่ค่อยมีใครอยากเล่นอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าก็พี่คิดว่าตอนนี้คงยังนะครับอีกสักพักหนึ่งนะครับเกมก็ยังเป็นเกมที่นิยมอยู่อย่างเนี่ยคนเล่นก็ยัง100,000นะครับแบบว่าก็ยังดีอยู่นะ โอเค พี่มีเพื่อนกี่คนโอ้โห คำถามนี้ เกิน20 <laughs> นะตอบยากนะมันเยอะมากๆนะครับก็คงเป็นร้อยนะครับ ตั้งแต่ติดตามตั้งแต่พี่สมัยอ๋อขอบคุณครับ พี่มีแฟนหรือยังครับ
เหี้ย
ไม่มีครับผมยังไม่มีแฟนนะครับ ไม่มี อยากมีด้วยนะอ้าว หมดเวลาโอเคก็หมดแล้วนะไปเราไปเล่น Blue Lock กันดีกว่านะครับ อ๋ออันนี้จริงๆพี่ต้องเปิดอันนี้ตอนที่พี่เปิดหน้าครั้งแรกพี่ต้องเปิดอันนี้ดินะครับคือพี่ไม่ได้เปิด พี่ลืม ขออภัยด้วยคือจริงๆอ่ะเขาเรียกอะไรนะจริงๆตอนที่พี่เปิดหน้าครั้งแรกเนี่ยพี่ต้องใช้ ไอ้อันนี้แต่พี่ไม่ได้ใช้ นะครับพี่ลืมว่าพี่ต้องเปิดจอเต็มหน้าพี่ สุดยอดมาก แล้วคือไลฟ์แล้วคือเปิดไปแล้วด้วย สุดยอดมาก มานะครับเดี๋ยวพี่ตอบคอมเมนต์ในโทรศัพท์แป๊บนึงนะอันนี้คือก่อนเราไปเล่นกันนะครับ โกงครับ เฮ้ย
พี่มีแฟนมาแล้วกี่คนครับ
โอ้ยโอ้โห donate มาเลยนะครับพี่มีแฟนมาแล้วกี่คนนะครับมี2คนนะครับ2คน
180
<laughs> สองคนสองคนสองคนนะครับสองคน เฮ้ยพี่ทำผมวนไว้คือจริงๆพี่ควรจะเปิดไอ้แบบนี้ตอนแรกนะครับแต่ทีนี้พี่ลืมเปิดนะครับคือพี่ลืม พี่ดันมาเปิดเป็นอันนี้ไออันนี้ นะครับช่างมันเถอะนะครับจริงๆพี่ควรจะใช้อันนี้เพราะมันจะได้เห็นหน้าพี่เต็มๆนะครับช่างมันนะครับก็ใครมาทันตอนนี้ก็ทันตอนนี้เอานะครับโอเค คือคอมเมนต์ใกล้หมดแล้วนะทุกคนนะครับเราเตรียมเล่นกันเลยอยากให้แอดมินเปิดหน้าครับพี่ขอเปิดหน้าแอดมินแทนได้ป่ะเนี่ย
อ่าผมให้หมดหกคนอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวพี่เปิดหน้าแอดมินแทนนะ พี่ชอบสีอะไรครับชอบสีดำนะครับชอบสีดำ พี่ต้องหันมาคุยกับกล้องขอโทษไม่ชิน <laughs> คือพี่หันไปดูเม้นต์ฝั่งนู้นโอเคมานี่เดี๋ยวนี้เลยนะครับสุดยอดมาก แฟนพี่เหรอคุยกันอยู่พี่ยังไม่มีแฟนนะครับพี่ยังไม่มีแฟนนะใจเย็นๆนะ อันนี้เพื่อนพี่นะนั่นหมายถึงเฟรมเนี่ย <laughs> นะ
อ๋อขออนุญาตแบนครับ
<laughs> เอาแล้วตอนก่อนแล้วดีเขาถามที่บอกว่าพ่อนี่
อ๋อ <laughs>
<laughs> พี่ชอบกีฬาอะไรเหรอครับถ้าชอบถ้านับเป็นกีฬาก็อีสปอร์ตมันนับเป็นกีฬานะมันนับเป็นกีฬานะ <laughs> นะก็ถามว่าก็คงอีสปอร์ตแต่ว่าถ้าถามว่าในกีฬาในชีวิตจริงเนาะก็คงเป็นจริงๆ พี่ชอบเล่นบอลนะจริงๆนะไปเล่นกับคือพี่ไม่ได้เล่นบอลบ่อยขนาดนั้นแต่ว่าพี่ไปเล่นกับเพื่อนมาวันหนึ่งเนี่ยพี่ก็รู้สึกมันก็สนุกดี นะครับโอเคไปนับมาถึงเวลาแล้ว นะครับเราตอบคอมเมนต์ก็เสร็จแล้วนะ